เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม Serenia Fantasy นะครับ แต่ที่เห็นอย่างนี้ก็คือ คล้ายๆเหมือนเกม Kaneland นะครับ แต่เราจะมาเป็นซีรีส์เป็นซีรีเนียแล้วกันเนาะ ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ อ่ะ ขอแนะนำตัวผมยูริ เอส เอส Starter นะครับ วันนี้เรามาทำหน้ากากอย่างที่เราคุ้นเคยกัน จากพาที่ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสาม ก็ทำแล้วไม่ได้ชนะ ก็แค่มาเอา มาเอาของแหละ ก็ดูหินแล้วกัน เยอะขนาดนี้ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกก็ ถ้าใครดู Kaneland สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสาม ก็คงจะรู้ว่าใช้อะไรมั่ง ก็มีระเบิดน้ำแข็งกับ ระเบิดนั่น ส่วนแก๊สบอมนี่ก็ระเบิดพิษก็ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับ แล้วก็เสียงที่ท่านฟังอยู่นี้ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้สบายไม่สบายไม่ได้ป่วยนะ คือเพิ่งตื่นนอน อันนี้แค่ประมาณหกโมงเช้า <laughs> Good morning นะครับ morning เลย morning ในคลิปเนี่ยแหละ เอ้ย อ่า นี่จะเป็นสมุดเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอัพ มีคะแนนอยู่ ผมก็ใส่อะไรนะ สกิล เอ วี เอ ใส่ได้เปล่า เฮ้ย เอากำ สกิล เอ วี เอ ไม่ได้ใส่เหรอ <laughs> ใส่แต่หลบหลีกมา อ๋อ ไม่ได้เตรียมตัวอีกอะ เป็นอย่างนี้ประจำมาแหละ <laughs> คือลุยก่อนทำคลิป คือไม่คิดว่าจะทะ จะต้องเตรียมตัวก่อน แล้วก็ทำคลิป นี่เราลุยไปเลยไง เดี๋ยวจะพยายามไม่ ตัดอย่างเช่นหน้ากากสิบนาทีอะไรเงี้ย เออ เล่นเต็มๆไปเลย โอ้ย ง่วง นอนนิดเดียวนะเนี่ย นี่ตื่นเช้ามาทำเลยนะเนี่ย <laughs> ตื่นตีสี่ครับ นอนสี่ทุ่ม ตีสี่หรือตีสามวะ จำไม่ผิด นึกว่า สงสัยอย่างหนึ่งคือเขาฆ่ากันทำไม โอ้โห กูขอแล้วกัน โอ้ย ห้ามพูดกูมึง ไม่เอา ไม่เอา <laughs> ในคลิปนี้ก็ไม่อยากมีคำหยาบเยอะ ไม่อยากขึ้นกูมึงกับใคร โอ้ ก็ไม่จำเป็นต้องพูดกูมึงอะแหละ เอ๊บ ไม่ทัน ตอนนี้มีระเบิดเยอะแล้ว ถ้าเกิดมันตายบ่อยๆเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ย อืม ผมก็เป็น แต่ถ้าจะไม่ผิดถ้าใครเล่นดาบในเกมนี้นะ มันต้องกดอะไรสักอย่างอะ กด skill วิ่งเร็วแล้วก็ ทำอะไรบางอย่างอะ ใครชำนาญชำนาญดาบก็ ลองทำดู มาบอกผมด้วยว่าทำไง <laughs> ผมจะเล่นดาบแล้วเนี่ย บรรยากาศเงียบมาก แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นนี่มันจะมีเสียงเด็กเยอะหน่อย ตอนนี้เด็กยังไม่ตื่นครับ แต่ถ้ามีเสียงรถมอเตอร์ไซค์นิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะคนมันก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขับไปทำงาน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราต้องรอให้ตรงนี้ก่อน รอ รอให้มันสักสิบเก้านาทีแล้วเราค่อยฆ่ามันทีเดียวเลย ไม่สนว่าใครจะเป็นมิตรหรือศัตรู ตั้งแต่ ผมมาทุกวันนี้คือมาคุ้มกันคนนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นที่หนึ่งหน้ากาก ไม่ดิ แต่เขามาบ่อยนะ รับรางวัลบ่อย จะเป็นที่หนึ่งแล้ว ผมก็ทำหน้าที่คุ้มกันคนนี้แหละ รางวัลก็มีแหละ ไม่รู้อะไร ถ้าถามว่าผมเข้าเกมนี้ได้อย่างไรก็ มันเป็นของเซิร์ฟนอกแหละ ทุกอย่างจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ แต่ข้างล่างเนี่ยเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษหมด แต่การสื่อสารน่ะมันจะใช้ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ผมลองละ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมก็จะพากย์เป็นภาษาไทยเหมือนเดิม จะได้รู้ว่าคนแคสเป็นคนไทย <laughs> นะครับ ปิดตรงนี้ก่อน จะได้เดินสะดวก จริงๆกดตรงนี้ก็ได้ แต่ขี้เกียจกดอ่ะ เดี๋ยวเผื่อมันมีอะไร โอ๊ย อะไร อะไร เอาฆ่ากูมา มึงฆ่ากูให้ตายเลยไหม ฮะ เอามึงตีดิ มึงตีดิ บอกมึงตีไม่ตี อ่ะผมยุอารมณ์มันให้มันฆ่าผมละพอจะฆ่ามันได้ อ่ะเกิด อ่ะวิ่งไวขึ้นละ แล้วกูก็ ตีมึงเอาไอ้สัตว์เออ โอ้ยคำหยาบที่สองมาแล้ว ระวังอารมณ์ไว้ เพราะว่ามันเป็นของเสริมนอกเราจะไม่แสดงความหยาบคายกับเกมของเขาเนาะ นี่ critical ครับ critical จับมา critical hit ครับ ถ้าสังเกตว่าที่เวลร้อยตีตายนั่นนั่นจะเป็นเพราะแรง skill เขาแรงหน่อย หรือมันเป็นผลกระทบทางเวลด้วยนะครับ damage ด้วยแหละ มันบวก damage ด้วย มันไม่ใช่แค่ว่า เรา บวกแค่เอลนะ เราต้องบวก damage ด้วย ถ้าดูใน สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสาม ในซีรีส์ Kaneland มันก็จะได้ข้อมูลไม่ค่อยเยอะ แต่ผมจะเผยแพร่เต็มๆเลย ในซีรีส์ซีรีเนียเลย โอ้ยจะตายแล้วว่ะ เมื่อกี้มันตีอ่ะ ไม่ชอบนะเว้ย มันเกรียนขนาดเนี้ย มา กด Z ก่อน กด Z เพื่อฟื้นฟู ฮิวได้ มันฮิวได้ แต่กินยาไม่ได้ แค่นั้นแหละ ถ้าเป็นเวลประมาณสักห้าสิบเจ็ด เอ้ย ไม่ใช่ห้าสิบเจ็ด ไม่เกินหกสิบ ฮิวได้ แต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยมันจะฮิวนานหน่อย ฉะนั้นอย่า อย่าตายบ่อย เพราะถ้าเวลเยอะมันจะโอกาสเกิดมันจะ มีน้อยนะครับ นะ ดูซิเขาจะทำอะไรกับผม นั่นไง อ้าว อะไรล่ะ อะไรล่ะ ไม่ใช่หรอก คือที่บอกให้คิวมีนี่ก็คือขี้เกียจยิว มันชื่ออะไรเนี่ย ซาซ่าสามสิบใช่ไหม เกิดเร็ว มันน่าจะเป็นบั๊กเน็กนะ มันถ้ามันทำตัวอย่างเงี้ย เออ เคยเจอในไทยแหละ ในซีรีส์ Kaneland อะ มันจะสร้างบั๊กเด็กเพื่อฆ่า ถึงจะเดินชาร์จและแรงปะทะ damage จะต่ำ แต่ถ้ามันใช้ระเบิดกับน้ำแข็งอะ เออ ผมลองมาแล้ว ถามผมเลย รู้เลย รู้เลย ผมเหมือนพี่ตีอะ เลยรู้เลยอะ <laughs> นานแหละ สมัยโบราณแล้ว เอ้ยจะ เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าตีมั่ว อย่าตีมั่ว What is the point of event อ๋อ คะแนนเหรอ อย่าไปบอกมัน มันเกลียน What the โอ้โห ระวัง ระวัง เขาตีเลย แอปเพลงก็ แอป แอปเรียก็คือเขาตี โอเค เราจะประคองเขา แล้วจะตะ เอ้ย อย่า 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 อย่าเพิ่งเกลียนนะครับ อย่าเพิ่งเกลียน แมวนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดมานิดนึงอะ เวลาผมตายอะไรเงี้ย จะได้ไม่เสียเวลา กูไม่บอกมึงหรอก What is the point เหรอ point อะไร มี point มันก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็แค่ทำให้เรามีชื่อเสียง จากการเข้าหน้ากาก ก็เปิดตัวเนี้ย เปิดหีบทอง เอ้ยอย่าอย่าอย่า no good no good no เกลียน you know I take the gas bomb Trophy bomb อ๋อ best bomb no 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 let go let go let go นี่ไม่ได้บอกว่า <laughs> ให้นั่นนะ ไปกันเถอะนะ บอกให้ไปไกลๆ เออ you know ผมบอกให้ไปไกลๆ ต้องไปไกลๆนะครับ ซีรีส์นี้น่าจะเป็นพูดภาษาอังกฤษไปด้วย เพราะว่าเนื่องจากเป็นเซิร์ฟนอกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no no เย้ย <laughs> ใจเย็น ใจเย็น กระผมระแวง <laughs> ตีดิ่งหนึ่งตาย นี่ถ้าเอาของไทยมาโอนนี่แม่งแบบโหดเลยอะ เพราะของไทยมันมีทั้งปีกผีเสื้อ มีทั้งชุดสัตว์ขี่เป็นฟีนิกซ์ด้วยอะ ผมบวกไปสามสิบห้าดาวแล้วสัตว์ขี่อะ แต่พอมาเซิร์ฟนี่สัตว์ขี่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นฟีนิกซ์มันเป็นหิน โอ้กรรม นี่เราต้องมาดราม่าในซีรีส์นี้เลยเนี่ย <laughs> ไม่เอานะ มาเต็มตัวเต็มตัว เฮ้ย โทโบตาย กำแล้ว กำแล้ว เฮ้ย เวรกรรมแล้วมึง ภารกิจเราคืออย่าให้โทโบตายนะครับ ถ้าโทโบตายนี่คือไม่ได้แล้ว มันจะไม่สำเร็จ quest อะดิ มา นี่ critical มีไฟฟ้าสถิต อืม เป็นไง เจ๋งไหม What the โอเค หมดหน้ากากแล้ว อย่าอย่าครับ ผมไม่ฆ่า ผมไม่ฆ่า อย่า อย่าทำผม จริงๆอ่ะ ไอ้นี่ผมเพิ่งออกจากกิลด์มา เป็นกรรม เด้งกิล จริงๆผมอยู่กิลด์ไว้เนี่ย เอ โอ ดับเบิลยู เดี๋ยวมีเรื่องผิดใจกันนิดนึงนะครับ กับใครก็ไม่รู้ เฮ้ย มันจะแย่งหีบยังไงเนี่ย เห็นทำท่า ผมก็ไม่ได้มาเปิดหีบทองหรอก แค่มาแค่ได้พุ่มคุณดูเฉย แล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ไปด้วย ไว้ บวกของ ทำไมอ่ะ อ๋อ มันจะแย่งหีบไงก็ <laughs> ผมมองถูกละ เพราะว่าไอ้คนที่มันประชิดหีบนี่มันต้องทำอะไร <laughs> ก็หน้าที่ผมอยู่แล้วอ่ะ คือต้องประ หน้าที่ผมก็คือประคองเจ้าเทอร์โบไว้ ให้เขารับรางวัล เสร็จ quest และรอรับตังค์จากเขา นะครับ เสร็จ quest แล้ว ง่วงแล้วเนี่ย นี่ต้องไปทำงานอีกนะเนี่ย แปดโมงเช้า ผมก็ต้องมานั่ง cast เกมให้พวกคุณดูอีก อะไร เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขอ อ๋อ เข้าใจแล้วไอ้ที่เขาบอกว่าอะไร ก็นั่นแหละ คือ เขาจะส่งเมลไว้ ส่งตังค์ ก็คือเราเสร็จ quest ละ ก็ทำทุกวันน่ะ ประคองเขาทุกวัน เดี๋ยวให้ดูเลยว่ายันจบเลย อ่ะเดี๋ยวตรง เดี๋ยวผมตัด part ตรงนี้เลย เดี๋ยวถ้าใกล้เปิดหีบทองนั่นก็เดี๋ยวให้ดู อ่า นี่แหละ เขาจะเปิดหีบแล้ว เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย อ่ะ นี่เขาเปิดหีบแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคุณเทอร์โบที่เปิดหีบทองคำแล้วนะครับ แล้วก็รับทองเครนไป โอเค อืม บายเขาด้วย เอาละครับ จบแล้วนะครับ อ่า เป็นไงครับ รับชมคลิปกันเต็มๆเลยนะครับ ก็ ทองเคนก็คือประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเค อะไร ห้าแสนนะ เออ โอเค แต่เราได้กันแล้ว ทำ quest ให้เขาแล้ว เขาก็รับครึ่งหนึ่งของเขาไปอ่ะ ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็แคปไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ